ว่า เรื่องของการเมืองมันสลับซับซ้อนนะยอกย้อนกลอุบายเพื่อแม้วก็พยายามจะส่งคนไปขับไล่นะฮะเสื้อส้มพยายามส่งคนไปขับไล่พลเอกประยุทธ์ขณะลงพื้นที่เป็นหลักคิดที่เคยทำกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่คราวนี้เขามียุทธการเรื่องของความมั่นคงและมีประสบการณ์ในครั้งที่ผ่านมาคนที่ไปต่อต้านประท้วงจึงถูกจับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนๆจู่ๆพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็หลุดปากฮะ บอกว่าสามารถเอาชนะท้องถิ่นโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลได้ถึง สี่พันห้าร้อย แห่ง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สิ่งแรกที่อยากจะบอกว่าผมก็ได้อธิษฐาน ให้ ประเทศชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ปลอดภัย นะพิทักษ์ เพราะว่าท่านอยู่คู่แผ่นดินไทยมายาวนานใช่ไหมก็ต้องอยู่ตลอดไปชั่วกาลอวสานอันที่สองคือพิทักษ์ปกป้องประชาชนไทยให้รอดภัยจากโควิด อันที่สามคือขอให้ผมทำงานสำเร็จ ให้ประเทศชาตินี้มีการพัฒนาไปสู่ ประเทศไทยที่เรียกว่าพลิกโฉมประเทศไทยพลิกโฉม คือปรับเปลี่ยนทุกอย่าง โดย เขาเรียกอะไรมาตรการที่เหมาะสมเข้าใจไหมไม่ว่าจะการค้าการลงทุน ไม่ว่าจะการที่จะลงทุนในประเทศต่างประเทศข้ามประเทศข้ามชาติทั้งไทยทั้งต่างประเทศวันนี้หลายประเทศสนใจอยู่แล้วผมอยากทุกอย่างที่ผมตั้งเจตนาผมไว้ตลอดหลายปีมาเนี่ยสำเร็จ นะในระหว่างที่ผมทำหน้าที่อยู่นะ ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันนะนะไม่มีอะไรสำเร็จได้ ถ้าหากไม่มีอะไรที่มันค้างคาไว้เยอะแยะผมทำเสร็จไปนานแล้วล่ะ มันมีหลายอย่างที่มันถูกทิ้งไว้ ผมก็ต้องมารื้อทุกอันนะแต่อันใหม่ก็เกิดขึ้นเยอะนะ นะผมไม่โทษใครทั้งสิ้นเลยนะโอเคไหมจ๊ะ
ค่ะในส่วนโครงการเมกะโปรเจกต์
มีนายกให้คำมั่นกับชาวอุดรว่าจะอยู่ครบเทอมอะค่ะ
ที่ที่วันนี้บอก
ผมไม่จำเป็นต้องให้คำมั่นนี่นะ ก็อยู่ขึ้นอยู่อะขึ้นอยู่กับกระบวนการสภาที่จ๊ะ
ค่ะท่านนายกมีหลายโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์ที่อาจจะต้องตรวจสอบความถูกต้อง
แต่ถือว่าถ้า
ก็ว่าไปว่าไป
หรือว่าความโปร่งใส
ทุกกระทรวงเขาตอบได้หมดอะเขาพร้อมจะชี้แจง มีตัวไหนก็ตามเพราะรัฐบาลมีหน้าที่ในการจัด อนุมัติงบประมาณ ขั้นตอนดำเนินการเป็นเรื่องของหน่วยราชการเขาทำ นั้นถ้ามันบกพร่องตรงไหนก็ไปตรวจสอบกันมานะผมก็ได้เตือนไปแล้วทุกท่านก็รับทราบอยู่แล้ว เพราะกรมเราก็ก็ พิจารณาความเห็นชอบร่วมกันอยู่แล้ว
ลุงตู่ เอาเพลงลุงตู่ เอาเพลงลุงตู่
ได้มาสี่พันห้า
ค่ะ ขอบคุณประชาชน
ขอขอบคุณเนี่ยขอบคุณประชาชนที่ที่เลือกพรรคพลังประชารัฐมาแล้วครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณไม่เห็นชมเลยว่าได้เยอะ
อ่าค่ะค่ะถือเป็นนิมิตหมายที่ดีใช่ไหมคะสำหรับพลังประชารัฐ
ในเชิงปรากฏการณ์ในระยะเวลาที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ มอบหมายให้ธรรมนัสมอบหมายให้นฤมลลงไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ นะครับซึ่งก็มีคนตั้งคำถามว่าจะเกิดการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือไม่ นะครับในเวลานั้นมีการประชุมสสมีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องสมาชิกมีการหาสมาชิกพลังประชารัฐจำนวนมาก และสุดท้ายก็มีการจัดให้มีการเลือกตั้งนะครับที่ประเด็นสำคัญหลังจากนั้นเป็นต้นมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผลการเลือกตั้งออกมาปรากฏว่ามีผู้สมัครเลือกตั้งเดิม นะครับที่เป็นผู้บริหารเดิมพ้นจากตำแหน่งถึงร้อยละแปดสิบ นะครับนั่นหมายความว่าที่เหลือเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาหน้าใหม่คนเก่าเหลืออยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและพลเอกประวิตรหลุดปากว่าพลังประชารัฐชนะถึง สี่พันห้าร้อย ที่นั่งนะฮะก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับยึดไป สี่พันห้าร้อย แห่งนั่นหมายความว่าอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่ส่งจะไม่ส่งแต่ไปไปมามากลับส่งและปรากฏว่ากลับชนะมาถึง สี่พันห้าร้อย แห่ง อย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดว่าเขาเตรียมพร้อมเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นบังเอิญมันฟลุกเป็นแบบที่ว่าเอาละกระบวนการต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไปจะต้องทำอะไรต่อไปสำหรับ รัฐบาลสำหรับพลังประชารัฐเรื่องของการเมืองต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะการบริหารกับเรื่องของการเมืองนะครับเรื่องของการเมืองตอนนี้ก็หนีไม่พ้น นะครับที่จะต้องมีการเตรียมพร้อม ในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและก็เขตปกครองพิเศษ นะครับก็คือ พัทยา นั่นหมายความว่าการลงพื้นที่การเตรียมพร้อมซึ่งพลังประชารัฐเพิ่งมีการประชุมนะครับผู้สมัครสสในกรุงเทพมหานครไปแล้ว นะครับการลงสมัคร เรื่องของผู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจว่าจะลงในนามพรรคหรือจะไม่ลงในนามพรรคเหมือนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะครับแต่ตอนนี้ก็ปรากฏว่าปัญหาของมันคือ ในการเขียนรัฐธรรมนูญครั้งที่ผ่านมากฎหมายลูกมันห้ามพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับห้ามไปให้หาเสียงห้ามไปสนับสนุนนะพลังประชารัฐก็เลี่ยงบาลีด้วยการให้การสนับสนุนในทางลับจนเป็นที่มาของการชนะ เขตเลือกตั้งไปทั้งหมด สี่พันห้าร้อย แห่งนะครับไอ้พรรคการเมืองอื่นๆที่ไม่เข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองก็เข้าใจว่าจะมีการยุบสภาเข้าใจว่าจะมีการเลือกตั้ง นะครับก็มีการเตรียมพร้อมจัดประชุมว่าปีหน้าจะมีการเลือกตั้งมันจะปีหน้าจะมีการเลือกตั้งได้ไงล่าสุดพลเอกประยุทธ์นะฮะและพลเอกประวิตรลงไปพื้นที่อุดรก็ประกาศยืนยัน นะครับว่าจะ อยู่จนครบเทอมครบเทอมเมื่อไหร่ปีหกหกนู่นน่ะนะครับบางคนบอกว่าโอ้จะมีการเลือกตั้งเดือนกรกฎาคมปีหกห้าผมเรียนมาแล้วเคาะกะมะกะลาให้หมาดีใจ นะตอนนี้เขาออกมาพูดชัดเจนนะอยู่ครบเทอมไม่มีการยุบสภาไม่มีการลาออก นะปีหกหกหลังจากปีหกหกเดือนมีนาเนี่ยฮะ จะครบเทอมเพราะเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยจะครบปีหกหกนู่นนะ นะครับจึงจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองซึ่งจนถึงขณะนี้มันอยู่ที่การวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองและอ่านให้ขาดเอาละเกมต่อไปมันจะเกมอะไรเรื่องของการเมือง เตรียมพร้อมเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้พลังประชารัฐกระชับอำนาจแล้วล่ะนะครับจะเอาใครลงผู้ว่าว่าอีกทีทำให้เต็มที่ นะครับแล้วเดือนกุมภาพันธ์มาว่ากันอีกทีนะครับว่าจะลงในนามพรรคหรือไม่ลงในนามพรรค นะครับแต่การเตรียมการเรื่องของสกต้องเดินให้เต็มที่ผู้ว่ากทมต้องเดินให้เต็มที่กระชับอำนาจภายในกรุงเทพมหานครทำไมทำแบบนั้นน่ะ นะครับเพราะสิ่งที่ผมเรียนไว้เนี่ย ยุทธศาสตร์การเมืองมันมีฐานคือฐานพีระมิดฐานพีระมิดมันจะประกอบไปด้วยอะไรนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้ว่ากรุงเทพมหานครและจะเข้าไปสู่สส นั่นหมายความว่าฐานพีระมิดมันออกมาประมาณนี้นะครับนั่นหมายความว่าต้องยึดฐานให้ได้ นะครับในฝั่ง ของเพื่อแมวนะเขาจะใช้วิธีไหนนะปรากฏว่าไอ้ไอ้สาม สี่พันห้าร้อยแห่งหรือ ห้าพันสี่ร้อย แห่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเสียไป เสียไป พัน สองพัน แห่งเมื่อก่อนเนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย แสดงหมด นะครับตอนนี้เขาเสียไปแล้วนั่นหมายความว่าโอกาสที่พลังประชารัฐจะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกค่อนข้างจะสูงและเป็นรัฐบาลเดี่ยว ถ้าเดินยุทธศาสตร์แบบนี้ นะครับแม่นยำนะท่านต้องแม่นยำยุทธศาสตร์ที่พลาดไปคือเทศบาลนะครับที่พลาดไปก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ทำไม่เต็มที่ขยับหมากไม่เต็มที่ ก็เลยส่งผลทำให้ฝั่งตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ส่งคนลงแต่ก็ช่วยทางลับแต่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่คราวนี้พลเอกประวิตรอ่าโอเคได้ละมั่นใจว่าได้ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งฮะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้และตอนนี้เขาจะมีการแก้กฎหมายนะโดยเฉพาะกฎหมายลูก หลังจากที่มีการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งกำนันสุเทพก็บอกว่าไอ้บัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเป็นเผด็จการรัฐสภาผมเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมกำนันสุเทพก็บังเอิญฟลุกพูดตรงกันว่ามันจะเป็นเผด็จการรัฐสภายังมีปัญหาตามมาแน่นอนเพราะมีบทเรียนมาแล้วนี่ นะครับ คนที่คิดเรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยผมไม่นั่งคุยกับท่านตั้งแต่แรกเลยนะคนอื่นอาจจะไม่ได้คุยคนที่มีแนวคิดนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยผมนั่งคุยกับท่านเลยคือท่านไกรสรตันติพงศ์เล่าที่มาที่ไปรู้แบบจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคโอกาสทฤษฎี SWOT analysis มาจับเลยรู้ว่าอ๋อมันมีจุดอ่อนตรงนี้มันมีจุดแข็งตรงนี้อุปสรรคโอกาสก็เลยเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งว่าไอ้เนี่ยมันจะมีปัญหาแน่มันจะเป็นเผด็จการรัฐสภาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเขาชนะโอ้โหเรื่องใหญ่ฝ่ายเราชนะ นะก็เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะมันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่มันจะแบ่งเป็นสองส่วนเดโมแครตกับรีพับลิกันนะคือฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา อนุรักษ์นิยมกับกลุ่มหัวใหม่มันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเหมือนต่างประเทศเลยแต่นี่มันจะฟัดกันหนักเลย ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจการวางฐานพีระมิดนะตอนนี้วางไปแล้วล่ะต้องเตรียมพร้อมเข้าสู่จุดไคลจุดที่สำคัญแต่มันอาจจะไม่ใช่ไคลแม็กนะไคลแม็กคือการเลือกตั้งใหญ่โดยเฉพาะสสนะครับจุดที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็ต้องเข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครตอนนี้มาถูกแล้วโอเคมาถูกต้องแล้วอย่างที่ผมเรียนไม่ทำไม่ได้หรอกนะพวกนักการเมืองบางคนของพลังประชารัฐผมเคยคุยนะไปนั่งคุยบอกโอ๊ยไม่ได้หรอกพลังประชารัฐส่งขึ้นมาจะโอ้ยนี่ขาดวิสัยทัศน์ ขาด vision นะแล้วจะทำให้พรรคพังสุดท้ายก็คนนั้นก็ลาออกจากตำแหน่งที่เคยได้รับมาเป็นสสแท้ๆเสียดายนะครับขณะเดียวกัน ในเชิงงานสังเคราะห์ผมย้ำนะฮะพีระมิดมาละทีนี้เหลือ จิ๊กซอว์อีกจิ๊กซอว์หนึ่งไม่ใช่เป็นตัวสุดท้ายแหละแล้วก็เป็นการพิสูจน์ ฝีมือธรรมนัสพิสูจน์ฝีมือนฤมลนะครับเอาให้ได้นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมถ้าพร้อมก็มีนาคมเลือกตั้งถ้าไม่พร้อมก็ยังไม่เลือกตั้งพร้อมนะหมายความว่าไง รัฐบาลต้องชนะนะครับไม่ใช่หมายถึงพลังประชารัฐพลังประชารัฐรัฐบาลจะต้องแพ็กกันให้เป็นก้อนเดียวจะเอาใครลงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เอากันชัดๆไปเลยจะเอาใครลง นะครับถ้าดูแล้วตกลงกันได้คุยกันได้ ก็หารือกับกกต.ให้มีการจัดการเลือกตั้งแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้คุยกันไม่ได้พูดกันไม่รู้เรื่อง ก็เลื่อนการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครออกไปก่อน <laughs> ไม่ต้องรีบนะครับเพราะมิฉะนั้นมันจะส่งผลกระทบต่อทางอ้อมเหมือนที่ครั้งที่ผ่านมานะก่อนหน้านั้น จะมีการเลือกตั้งสสวันเดือนมีนาคมพุทธศักราช ยี่สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยหกสิบสอง เนี่ยตอนนั้นเนี่ย ตอนแรกก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนผมอย่าทำถ้าทำเนี่ยจะมีปัญหาตามมาเพราะหลังจากยึดอำนาจ สิบเก้า กันยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนปรากฏว่า เกมมันกลับตาลปัตรนะครับส่งผลทำให้ พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน พรรคมาตุภูมิได้คะแนนเสียงเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับจากบทเรียนครั้งนั้นเอามาปรับแก้ในบทเรียนครั้งนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองคือจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นที่หลังขยับขยับขยับจัดเลือกตั้งใหญ่เข้ามาก่อน นะครับทำให้กลุ่มที่เรียกว่าเป็น คนของนักการเมืองและพรรคการเมืองอยู่ตามองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล เจ็ดพัน กว่าแห่งจะไม่กล้าขยับนะเพราะขยับหลุดจากตำแหน่งแน่นอนนะครับ จึงส่งผลทำให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ชนะแต่มันมีเทคนิคอีกอันหนึ่งพลิกเรียกพลิกแพ้ไปชนะฟึบ นะ จะชนะแบบน่าเหลือเชื่อนะมันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองฮะ ความลึกซึ้งทางการเมือง ที่สลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายซึ่งตอนนี้ผมสอนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะฮะก็มีนักศึกษามาเรียนอยู่ประมาณสามร้อยกว่าคนซึ่งแต่ละคนก็มีทั้งข้าราชการตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนนะมีประชาชนพ่อค้า นะฮะแล้วก็มีนักธุรกิจจำนวนมากที่มาเรียนหมอเหมอนี่เยอะมาเลยหมอมาเรียนเยอะเลยวิศวกรมากเลยทีเดียวส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิศวกรกับหมอที่สนใจมาเรียนเรื่องเหล่านี้เอาละใครสนใจก็มาเรียนได้นะอีกรอบนึงก็จะเป็นวันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบเก้า นะครับก็จะมีวิทยากรที่เกี่ยวข้องมา ร่วมให้ความรู้มีท่านพลเอกกิติรัตนฉายานะก็เป็นผู้อำนวยการเป็นผู้เปิดนะครับแล้วก็พลเอกกิติ กิติศักดิ์รัตนประเสริฐนะฮะ ซึ่งแต่ละท่านก็มีประสบการณ์ทางการเมืองมาเล่าให้พวกเราฟังในเชิงประสบการณ์ในคราวนี้ก็จะมี ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูป นะครับศึกษาเรื่องของการปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ห้ามาให้ความรู้ด้วยสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับและผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะว่า เรื่องของการเมืองมันสลับซับซ้อนนะยอกย้อนกลอุบายเพื่อแม้วก็พยายามจะส่งคนไปขับไล่นะฮะเสื้อส้มพยายามส่งคนไปขับไล่พลเอกประยุทธ์ขณะลงพื้นที่เป็นหลักคิดที่เคยทำกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่คราวนี้เขามียุทธการเรื่องของความมั่นคงและมีประสบการณ์ในครั้งที่ผ่านมาคนที่ไปต่อต้านประท้วงจึงถูกจับกุมทั้งหมด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสง
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เดินไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน